นะ
ตรงเนี้ยเหรอ
ชมสวนหลังครัว
ตรงไหนอ่ะ
นู่นทวดไปนู่น นี่กะเพราบ้าน หอมดีจัง หากินยากแล้ว
ใส่เสื้อผ้า
ถ้าไม่ใช่บ้านนอก
มือจับ
จะไม่ค่อยมี
โอ้ย แม่ง
ตรงนี้ก็กระเจี๊ยบ
ได้ล่ะฮะ กูก็จะรีบใส่เสื้อผ้ากูไม่อยู่นี่จะพาตัวเองได้ไหมเนี่ยอ่ากินหมู ไม่ได้เนี่ยนะเอาหมูนี่เอา พึ่งตัวเองได้แล้วมิก โตแล้วพึ่งตัวเองต่อไปปู่กับย่าไม่อยู่มึงจะกินยังไง ไม่ต้องรอให้ปู่ย่าป้อนไม่ต้องรอให้ใครป้อน เราแข็งแรง รู้เปล่า หยิบกินเลยเพื่อนเดี๋ยวล้างมือได้
ผักหลังครัว
ได้ยินไหมเนี่ยย่าบอกอ่ะ อาศัยตัวเรา
นี่คือใบโหระพา
ทำเองลูก หยิบเอาเลยเพื่อนเดี๋ยวล้างมือ
เออดูดิไกลมาก
มีน้ำล้างมือ
ไหนอ่ะ
ธรรมชาติ
ไหน
ไม่มีใครคอย ทำเลยเราจะได้ หยิบเอาเลยหมูเอาไปใส่ ย่าจะใส่ที่ไหน
นี่คือมะเขือ
เอาไปเอาไป
เขือกำลังออกดอก โน่นเจ้าของสวน
ผมเนี่ยโอ้โห
แม่อันนี้เขาเรียกบุกอะไรเนี่ยแม่
เรียกบุกหลอ
มันแกงได้ปะ
ต้นอ่อนๆแกงได้แต่อันนี้ เอาไว้กินหัวมัน
อ๋อ นี่แหละครับบุก ใครรู้จัก ก็บอกหน่อย ว่าบุกอะไร แต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน
หัวมันกินอร่อยนะเหมือนมัน
เอาไปไหม
หืม นี่ครับกะเพรา ส่วนอันนี้ก็เป็นใบแมงลัก เอาไว้ใส่แกงเลียง หรือ หรือแกงหน่อไม้อะไรพวกเนี้ย หอม หอมมาก ครับ มะนาว มะนาวดก อันนี้คือต้นมะรุม เอาไว้กินยอดกินดอก
หลายอย่างไปแกงไปไปถอยไป ไป กินกับน้ำพริก กินกับปลาร้าบองกินกับพริกกะปิ
นี่ต้นเพกา
บางที่เขาเรียกต้นลิ้นฟ้านะ คนอีสานอ่ะ
บางคนเขาก็เรียกต้นลิ้นฟ้า ฝัก เห็นไหมครับ ฝักอย่างใหญ่ อันนี้คือ พืชผักหลังครัว นี่คือชะอมแม่ปลูกไว้ วิถีชีวิตชาวบ้าน ต่างจังหวัด ผักไม่ต้องซื้อปลูกเอง
โอ้ถ้าเราไปตลาดเสร็จ เราก็จะไปบ้านทวดโน้นใช่ไหม
อืม นี่ก็ยอดมะละ
ยอดมันละ
มะละขี้นก
มันละขี้นก
นะ
มันละขี้นกใหญ่มาก
เนี่ยมะละขี้นก ข้างๆนี่ก็เป็น ที่ของน้า
โอ้ดูดิดูเข้าได้
ชะอม แม่ปลูกไปเยอะ นี่คือต้นดอกแค ยังไม่ออกดอกนะครับเพิ่งจะเริ่มโต เพิ่งจะแตกยอดแม่เขาตัดกิ่ง
ปู่เอาไปดูที่บ้านเราเหรอ มันไม่อยากดู
นี่ต้นกระเจี๊ยบ
ชอบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ที่เอาไปต้มกินกับน้ำพริก
อันนี้ปู่น่ากินไหม
โอเควันนี้ก็ดูกันแค่นี้
ดูแค่นี้
พืชผัก สวนครัวหลังบ้าน หลังบ้านแม่